ครับสวัสดีครับ มาพอกับผมพัชระ อ่าในช่องระยำ Channel มื้อนี้ผมสิพามา เบิงถ่านเตาถ่าน ซึ่งถ่านนี่ผมได้ อ่าผมได้เผาไว้แล้วล่ะตั้งแต่ วันอาทิตย์ที่แล้วอันนี้ก็ครบอาทิตย์พอดี บ่รู้ว่ามันสิเป็นจังไดเพราะว่าเตานี่มัน ควันมันจางเร็ว ก็เลยสิมาเบิงว่า มันสิเป็นเถ้าหรือสิเป็นถ่านใดซ้ำใดหรือมันสิบ่ไหม้ครับ ครับมาข้างกันเบิ่งครับเดี๋ยวผมสิเอาถ่านออกให้เบิ่ง โอ้ เท่าเด้อพี่น้องเลย เอา เท่าหลายเห็นเนาะ โอ้เป็นเท่า ครับ เดี๋ยวพากันมาเบิ่งครับว่ามันเป็นยังไง แต่ว่ามันเป็นเท่าแหละครับนี่ครับ โอ้ ครับ เตานี้กับเตาบ่ใหญ่นะครับ ก็สิได้อยู่ประมาณเจ็ดถึงเก้าสอบ ต่อเตา กับผมกับ มือใหม่พร้อมละเฮ็ดบ่ค่อยเป็นยัดบ่เป็นไหมครับ อ่าเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมสิมาสรุปให้ฟังอีกเทื่อนึง ว่าเฮา ได้เปิดเตาแล้วมันสิได้จักสอบแต่ผมขาคำนี้มึงแล้วก็สิบ่เกินเก้าสอบแล้วครับ ครับครับเดี๋ยวเฮามาสรุปอยู่ท้ายคลิปอีกเทื่อนึงนะครับ ครับ มาเบิ่งถ่านที่เฮาเผาได้ ถ่านเดี๋ยวขึ้นมาว่าหั่น สรุปเลยแล้วกันนะครับสิได้ประมาณหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสอบที่เก้าบ่เต็มครับ สรุปแล้วเตานี้เฮาก็ได้อยู่ประมาณ แปดสอบกว่าๆครับก็ถือว่า ยังได้ซ้ำๆเก่า เป็นถ่านกับเป็นถ่านบ่หลาย เฮามาเบิ่งเตาเฮา ได้เก็บจากเตาไปแล้วก็ยังเหลือ อันที่มัน บ่ทันได้ไหม้ดีเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งความนะครับครับสวัสดีครับ